ช่วงนี้เห็นลุงพลเดินสายออกสื่อบ่อย อย่าลืมนะครับว่าลุงพลเนี่ยตายเพราะสื่อมาแล้วนะครับ ตายเพราะการออกสื่อนี่แหละ ถามว่ายืนยันเอาอะไรมายืนยันว่าลุงพลตายเพราะออกสื่อ ก็คุณหนุ่มกรรชัยฮะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยไปเป็นพยานฝ่ายโจทก์พยานฝ่ายโจทก์ก็หมายความว่าพยานฝ่ายอัยการ พยานฝ่ายที่เขากล่าวหาลุงพล ก็คือลุงพลเนี่ยตายเพราะออกสื่อนะครับเขาอ้างอิงคำสัมภาษณ์คำให้สัมภาษณ์ ในรายการโหนกระแสนะครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยไปเป็นพยานนะครับ ก็ตายเพราะออกสื่อเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเนี่ยผมอยากจะบอกนะ ไม่ว่าคือตัวผมเองเนี่ยในสมัยพี่นรินทร์เชื้อคมตาเนี่ยผมทำคดีอ่ะชั้นต้น นะชั้นต้นเนี่ยศาลยกฟ้อง ผมก็ให้สัมภาษณ์แต่ว่าให้สัมภาษณ์แบบนิดๆหน่อยๆเป็นพิธีนะครับ ไม่ได้แบบชี้แจงอะไรมากมาย เพราะรู้อยู่ว่าคดีเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ เมื่อคดียังไม่จบเนี่ยเดี๋ยวมีอุทธรณ์ฎีกาอีกนะครับ พอมีอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยการให้สัมภาษณ์เยอะๆเนี่ยมันเป็นผลต่อคดีนะครับ เพราะว่า คุณพูดอะไรออกไปเนี่ยมันสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานในศาลได้อยู่นะ เพราะว่าถือเป็นพยานหลักฐานที่เพิ่งเกิดเพิ่งมีมาเพิ่งได้มาใหม่ สามารถนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ในกระบวนการของศาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้ามัน มีผลกระทบต่อคดีนะครับ ไม่ว่า จะพูดอะไรก็ตามเนี่ยมันนำเข้าสู่กระบวนการได้ เพราะฉะนั้นนะครับ คือแล้วเราแบบเป็นฝ่ายแพ้คดีด้วยนะครับ พอเป็นฝ่ายแพ้คดีเนี่ยยิ่งพูดเยอะยิ่งเข้าตัวนะครับยิ่งพูดเยอะเนี่ยคนก็จะมองว่าแก้ตัวแก้ตัวนะครับเขาก็ด่าอาจจะด่าซ้ำนะฮะถ้าเป็นผมนะผมจะอยู่นิ่งๆดีกว่านะครับไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าในเมื่อเราเป็นฝ่ายแพ้เนี่ยพูดอะไรไปก็เหมือนแก้ตัวนะครับ รอให้เราชนะแบบคดีเสร็จเด็ดขาดนะครับ คดีถึงที่สุดก่อนเนี่ยโอเคตอนนั้นเนี่ยมันถึงจะพูดเยอะได้ แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยคดีเนี่ยจะซ้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าคดียังไม่ถึงที่สุดเดี๋ยววันหลังยกฟ้องมาหน้าแตกอีกนะครับ จะเข้าข้างลุงพลต่อนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าคดีถึงที่สุดมาปุ๊บเนี่ยเอ้าหน้าแหกอีกนะครับ เพราะฉะนั้น สงวนท่าทีไว้นะครับ อยู่นิ่งๆนะครับสำหรับคนที่วิจารณ์ด้วยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เพราะว่าเราด่าไปวันเนี้ยเดี๋ยววันหลังเกิดยกฟ้องมาเนี่ยครับเราหน้าแหกนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะรับผิดชอบไงก็ทำเฉยไปอีกนะครับ ตามฟอร์มเดิมเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คดีของนรินทร์เนี่ยตอนศาลอุทธรณ์ลงโทษโหลง มาด่ากันใหญ่เลยนะครับพอศาลฎีกายกฟ้องเป็นไง เงียบกิ๊บไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยนะฮะหน้าแหกกันไปเป็นแถว ตรงนี้ก็อยากฝากนะครับ การที่ลุงพลออกสื่อบ่อยๆเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นนะ หนึ่งคุณจะโดนคนด่านะครับ เพราะเขาหาว่าคุณเนี่ยแก้ตัวสอง คดียังไม่ถึงที่สุด มันอาจจะเป็นเหตุผลใหม่ ๆ ที่ เขาเอาเข้าไปในสำนวนได้ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนนี้การออกสื่อนะครับมีทั้งดีทั้งเสีย เราอาจจะอยากแก้ตัวนะครับ แต่ว่าต้องคำนึงดีๆว่ามันมีผลต่อตัวเราหรือเปล่า มีผลดีหรือผลเสียต่อตัวเราหรือเปล่าครับ